ให้เบียร์จ๋าฉันมาละจ้า
สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อย ครัวเบียร์จ๋ากลับมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องฝ้ายและครัวเบียร์จ๋าค่ะ อยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะคะ เราก็พยายามที่จะสรรหาเมนูแล้วก็ทดลองทำกินกันไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งเมนูนะคะ บอกเลยว่าเป็นหม้อไฟค่ะ และชื่อเมนูของมันหม้อไฟ สะโพกไก่ใส่เลมอน
ครัวเบียร์จ๋าตอนหม้อไฟสะโพกไก่ใส่เลมอน
วัตถุดิบนะคะที่เราจะใช้หลักๆในวันนี้นั่นก็คือสะโพกไก่ค่ะ อันนี้มันประมาณสัก สี่ร้อยกรัม อันนี้จะใช้เป็นเอ่อเนื้อน่องติดสะโพกนะคะ แล้วก็สะโพกไก่ผสมผสมกันมา แต่ว่าหลักๆก็คือสะโพกนั่นแหละ เพื่อ อยากให้มันมีความ ฉ่ำมีความจุซี่เวลาทำแล้วก็อย่างที่สองนั่นก็คือ ผักกาดแก้วนะคะ นาเบะนี้จะใช้เป็นผักกาดแก้ว แล้วก็เลมอนค่ะ เราจะใช้สองลูก ใช้ทั้งหมดเลยสองลูกนะคะ เครื่องปรุงไม่เยอะเลยค่ะ จริงๆเขาใช้กะละซุป มันก็คือผงซุปไก่ เรามีเป็นซุปก้อนอยู่ เราก็จะใช้ซุปก้อนนะคะ ใช้ปริมาณสิบกรัม แต่ว่าชั่งแล้วเนี่ยหนึ่งก้อนมันก็คือสิบกรัมพอดี มีกระเทียมค่ะ มีต้นหอมญี่ปุ่น พริกไทยดำ แล้วก็มีชิโอโคโช ชิโอโคโชก็คือ เกลือผสมพริกไทยป่นแล้วเรียบร้อย เอาไว้ ขยำขยำไก่เล็กน้อย แล้วก็มี น้ำมันมะกอก แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อุปกรณ์ในการขับเคลื่อน ในการทำนั่นก็คือเครื่องดื่ม โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราใช้เลมอนสองลูก ลูกหนึ่งหั่น เป็นแว่นปกติ อีกลูกหนึ่งสับค่ะ อืม สำเร็จจนได้ อันนี้หั่นแว่นเฉยๆ ผสมกันไปเลย จิ้งก่อน
แล้วก็ใส่เกลือ สิบกรัมค่ะ
สิบเอ้ยสิบแล้วเอ้ยสิบเอ็ด แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ อีกสิบกรัม เราก็จะคลุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็แรป เข้าไมโครเวฟค่ะหกร้อยวัตต์ สามนาที แต่อันนี้เนี่ยกำลังไฟเท่าไหร่วะ กลับมากินเบียร์ก่อน อ่า บอกกระเทียมก่อน ซอยกระเทียมเป็นแว่นๆ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เอาเลมอนที่เวฟไปออกมาแล้ว โอ้ยหอม ขั้นตอนต่อไปนะคะ หั่นทั้งต้นหอมญี่ปุ่นและสะโพกไก่ เราจะหั่นแบบ ชิ้นไม่ใหญ่มาก หั่นชิ้นประมาณแบบที่ทำไก่คาราเกะเลยอะแบบชิ้นใหญ่ๆหน่อยไม่ได้แต่ไม่ได้ใหญ่แบบเบิ่ม นี่ค่ะ หนึ่งส่วนสี่ โอเคพอ เท่านี้ เรามาซอย ต้นหอม เราจะเอาผักมา ทำแบบ เล็กๆอะ เพื่อจะเตรียมพร้อมในการ ใส่หม้อ อันนี้นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะที่เราจะใช้ในการทำนาเบะครั้งนี้ในการทำหม้อไฟครั้งนี้มีสะโพกไก่ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปรุงด้วยชิโอโคโชแล้วนิดหน่อย แล้วก็จะมีตัวเลมอนสองลูกอยู่ในนี้ผ่านการเวฟมาแล้วปรุงแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นผักกาดแก้วค่ะที่เราได้ฉีกแล้วเรียบร้อยไม่รู้ใช้หมดหรือเปล่าแต่ว่าไม่เป็นไร ต้นหอมซอย แล้วก็จะมีกระเทียม ส่วนนี้ไม่เกี่ยวกิน ตั้งไฟไป แล้วเราก็ ใส่กระเทียม ใส่ผงซุปไก่ ระหว่างนี้นะคะเราจะแยกชิ้นเลมอน พวก ที่มันเป็นแว่นๆอะออกมาก่อน แล้วเราใส่ไก่ค่ะ หม้อเล็กไป ใครมีสปอนเซอร์หม้อก็สามารถใส่เข้ามาได้นะคะตอนนี้ยากจนไม่มีเงินซื้อหม้อใหม่ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดไป เดี๋ยวเราจะใส่ เลมอนที่เราเตรียมไว้อะ อ่า เอ้ยหอม อืม มันเดือดแล้วอะ เราก็จะใส่ผักนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ เรียง แล้วตรงกลางก็จะใส่ นี่ค่ะ ปิดฝาค่ะ ให้ผักสุก แล้วก็กินได้ ระหว่างรอนะคะ อีกไม่นานก็จะได้กิน
A few minutes later.
น่าจะทานได้แล้ว ราดด้วยน้ำมันมะกอกนิดหน่อย แล้วก็ พริกไทยดำ นะคะ เขากินพร้อม เลมอนเลยว่ะ อืม พอมันมีส่วนผสมเป็นเลมอนหรืออะไรทุกอย่างนะมันช่วย refreshing ได้ดีมากเลยรสรสชาติมันออกแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ อืม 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 คือมันเป็นรสชาติที่ชอบมากเลยอ่ะใครก็ตามที่ชอบกินพวกต้มเกี๊ยมบ๊วยไก่ต้มแฟงมะนาวดองหรือต้มอะไรที่มันแบบออกเปรี้ยวๆมะนาวมะนาวหน่อยอ่ะเนี้ย ใช่เลย อ่า นี่คือเลมอน อืม และตามด้วยไก่ อืม ใช่ คือเข้าใจเลยว่าทำไมสูตรนี้ถึง ให้ สับเลมอนด้วยเพราะว่ามันจะได้เข้าไปแทรกแซงทุกอนูของน้ำซุป แล้วเวลาเราซดเข้าไปเนี่ย แล้วพอโดนเลมอนอันนั้นอ่ะมันจะมีความเปรี้ยวเข้ามากระทุ้งในปาก อีกหนึ่งเมนูแนะนำสำหรับครัวเบียร์จ๋า ถ้าเกิดใครอยากทำก็ไปทำเลย เพราะว่า เครื่องปรุงหาไม่ยากเลย เราพยายามคัดมาแล้ว ลากันไปด้วยแก้วนี้ สวัสดีค่ะ หนูอยากกินเบียร์ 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 หนู